กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของจับตาประเทศไทยนะคะดูเหมือนกรณีของคุณลูกพีชเนี่ยมันจะกระจายแตกย่อยออกไปหลายประเด็นมาก
ใช่ตอนนี้ก็คือคนเฝ้ามองว่าการในการเลือกตั้งเนี่ยเทศมนตรีเนี่ย
ค่ะ
รอบที่จะถึงเดือนหน้าเนี่ยนะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมพอเกิดเหตุแบบนี้แล้ว
คนจะยังเลือกคุณลูกพีชมาเป็นสทไหม
บางคนบอกไม่มีอะไรเปลี่ยน
ยังคงเลือกหลีนวรัตน์
ประมาณนั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปตรวจสัญญาณการเมืองในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีหน่อยนะคะคุยกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊สนะคะท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะบิ๊กแจ๊สค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีคุณสำราญคุณหมิวครับสวัสดีครับ
ครับถามตรงๆว่ากรณีของ
ครับ
คุณพีชนี่ มันได้เกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองบ้างไหมครับ
ครับ มันก็เกิดนะฮะเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ นะจำนวนมากก็มาที่อบจ.
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
มาถึงก็มาผมก็ไม่ทราบว่ามาเรื่องอะไร นะฮะผมก็เลยบอกว่าเอาส่งตัวแทนขึ้นมาคุยกัน
ครับ
นะเขาก็ส่งตัวแทนขึ้นมาปรากฏว่าก็เป็นประเด็นนี้แหละ นะทั้งพี่น้องทั่วปทุมมาทยอยมากันแล้วก็ โดยเฉพาะธัญบุรี
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะเขาก็อยากมาถามมาให้ผมเนี่ยลงไปช่วยดูแลหน่อยนะครับว่าไอ้ความคดีเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะมีการช่วยเหลือวิ่งเต้นไหมเพราะมีอิทธิพล นะครับเพราะว่าแม้แต่งานบวชก็มีอดีตนายกอะไรต่ออะไรมานะฮะแล้วก็มีไปแอบอ้างท่านผบ.ตร.นะเกรงว่าอันเนี้ยมันเสื่อมเสียไปถึงคนปทุมเนี่ยเขามากันเยอะนะแล้วก็มาถามอีกว่าเรื่องวันนี้แล้วการเมืองเนี่ยในปทุมเนี่ยเขาไม่อยากให้มีการเรื่องอิทธิพลมาไม่อยากให้มีการซื้อเสียงมา
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการให้การวางหัวจดชื่อซื้อเสียงอะไรเงี้ยนะครับก็เอาตัวแทนมาผมก็ลงไปพบ นะครับพอลงไปพบเราก็ผมก็ยืนยันว่า ผมมั่นใจนะว่าคดีที่เกิดขึ้นของ
ครับ
บีรถ BM ที่ว่าเนี่ยนะครับผมมั่นใจในฐานะเป็นตำรวจเก่า
อืม
นะครับผมมั่นใจว่าคงไม่มีบิดพลิ้วหรอกคดีนี้
อ่า
อืม
นะครับคงไม่เป็นอังกาบมหากาบไปเหมือนบอสกระทิงแดงหรอก
ครับ
นะครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินเขาพูดเองไม่มีใครมีอิทธิพลใหญ่ไปกว่ากระทรวงมหาดไทยหรอก
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ใหญ่กว่ารัฐบาลหรอกใหญ่กว่าตำรวจหรอก
อืม
นะครับแล้วท่านผบ.ตร.ท่านก็ออกมาพูดแล้วว่าท่านไม่ได้เป็นญาติอะไร นะแบบอ้างนั้นไม่ดีแล้วท่านก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ท่านสั่งแล้วไม่ให้มีใครไปช่วย นะครับเพราะนั้นแล้วกระแสสังคมตอนนี้มันแรง
อืม
อืม
นะผมก็เลยตอบพี่น้องประชาชนผมมั่นใจว่าเรื่องนี้สบายใจได้
ค่ะ
นะครับคงไม่มีการอิทธิพลอะไรเข้าไป บิดพลิ้วทางคดีให้ผิดเป็นถูกหรอก ส่วนการเมือง นะในปทุมธานีเนี่ยการเมืองมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดเนี่ยผมเกิดมา70 ปีเนี่ย
ครับ
นะครับก็อยู่ในระบบ บ้านใหญ่
ค่ะ
นะครับบ้านใหญ่แต่ขณะเดียวกันบ้านใหญ่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันทั้งจังหวัด
อืม
นะครับก็บ้านใหญ่โน้นบ้านใหญ่นี้อย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่างบ้านใหญ่หานสวัสดิ์อย่างเงี้ย นะฮะท่านชูชีพท่านชูชาติหานสวัสดิ์เนี่ยจริงอยู่ท่านเป็นบ้านใหญ่ท่านส่งโน้นนี่แต่ท่านทุ่มเทลงไปให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่
ฮะ
ท่านไม่ได้ไปแสวงหาประโยชน์ท่านไม่ไปแสวงหาอิทธิพล ว่าเฮ้ยกี่ครั้งกี่ครั้งกูก็ต้องได้แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป นะมันก็แตกกระจายกันไป
เดี๋ ยวนี้ถามตรงๆว่ามีสักกี่บ้านใหญ่ฮะบิ๊กแจ๊ส
ครับ มันก็ตอบไม่ถูกนะฮะเพราะว่าแต่ละคนเป็นคนที่เป็นมาอยู่เก่า
ตอบไม่ถูก ครับ
นะอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะอย่างเทศบาลธัญญาเนี่ยท่านก็เป็นของท่านมา10 กว่าปีแล้ว นะครับแต่เมื่อเป็นมา10 กว่าปีแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนเลือกเขาเข้ามานี่
อืม
ใช่ไหมฮะเขาเข้ามาแต่เขาก็เหมือนกับว่าทำตัวเหมือนกับว่าเอ้ยใครจะไปแข่ง
อ่า
ใครจะไปแข่งก็แข่งก็แพ้ นะเพราะแพ้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เขาเป็นมานานเนี่ย นะครับ ก็มีการวางหัวอย่างตอนเนี้ยเดี๋ยวกำลังจะมีการเลือกในพื้นที่อำเภอธัญญะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น นครรังสิตบึงยี่โถเทศบาลธัญญะนะฮะหรือแม้แต่ไปทางคูคตลาดสวายลำสามแก้ว นะตอนนี้ก็มีกระแสเยอะแยะไปหมดว่ามีการจด นะฮะมีการวางหัวก่อนเขาจะวางหัวสมมุติว่าไอ้คุณสำราญคุณเป็นหัวตรงจุดนี้นะ
ครับ อ่า
เข้าใจนะคุณสำราญนะ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วเมื่อน้องเป็นหัวเอาน้องก็ไปกระจายน้องน้องไอ้น้องรับผิดชอบไป200-300 คน เข้าใจนะฮะ
ครับ
แล้วถึงเวลาเขาก็กระจายเงินออกไปที่น้องน้องเป็นหัวน้องก็รับผิดชอบไปแล้วน้องก็ไปจ่ายเงินต่อไป
อืม
นะฮะแล้วก็น้องก็คุมคนคนนี้ไปซื้อเสียง ไปลงเลือกตั้ง เข้าใจนะฮะ
ครับ
มันเป็นเครือข่ายเข้าไปเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยในปทุมมันยังมีแบบนี้หลายพื้นที่มาก
ครับยังน่ากลัวอยู่นะทีนี้อย่างนี้ท่าน
ใช่ยังน่ากลัว
บิ๊กแจ๊สขอรบกวนนิดเรื่องของเรื่องคดีเนี่ยนะตอนนี้คุณกันจอมพลังดูเหมือนว่าถูกสั่งเบรกแล้วถ้าเราดูรูปการนะอันนี้พอ
ครับ ครับ ครับ
มองเห็นทิศทางไหมครับว่าโดนเบรกจริงๆจริงไหมครับ
ผมว่านะฮะผมพูดจริงๆนะตอนนี้งานเนี้ยนะคุณสำราญคุณหมิวนะเราต้องขอบคุณ นะ
ฮะ
ขอบคุณคนที่หนึ่งก็คือขอบคุณ พลเมืองดี
ครับ
พี่น้องประชาชนที่ถ่ายคลิปเราส่งเข้าไป
ค่ะ
ฮะ
นะครับโดยเฉพาะคุณรถอันผาดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือต้องขอบคุณกันจอมพลังนะ
ครับ
ที่ออกมาเล่น นะเล่นข่าวถ้ามันไม่เป็นข่าว นะ
อืม
อิทธิพลต่างๆมันก็จะเข้ามา มันอาจจะเป็นผิดเป็นถูกอย่างคดี ทำให้บิดเบี้ยวทางคดีก็ได้อาจจะมีการ มีถึงว่านายตำรวจระดับสูงไปมีผลในการแก้ความเร็วของรถ
อืม
ในคดีบอสกระทิงแดงก็ได้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ที่ผมพูดผมไม่ได้ไปต่อว่าใครโจมตีใคร
ฮะ ฮะ
นะครับแต่ผมไม่อยากให้คดีที่เกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยมันเป็นแบบนี้บิดเบี้ยวไปแบบนี้
ทีนี้มีบางกลุ่มพอคุณกันเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้เนี่ยเคลื่อนไหวเยอะเนี่ยนะ action เยอะนี่
ครับ
ก็มีกลุ่มเพจสปสายไหมนี่ ออกมาคล้ายๆว่าคำรามใส่คุณกันเลยว่า รู้นะอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆเบรก อันนี้พอจะรู้ไหมครับว่าสปสายไหมนี่คือใครครับ
ผมดูแต่สอนก็เป็นคนของคนของในทีมนั้นแหละนะฮะที่ออกมานะก็มีภาพถ่ายภาพเถยคู่กับทางตัวอดีตนายกเขาอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อทางโน้น
ค่ะ
นะครับแต่ผมว่า
ทางโน้น
อา
คุณกันสายใหม่นะ ถ้าสมมุติคุณกันจอมพลังถ้าสมมติว่าคุณกันจอมพลังคุณทำถูกแล้วมั่นใจในคุณทำถูกคุณไม่ต้องไปกลัวอะไร
ค่ะ
อ่า
นะฮะ แล้วเรื่องนี้นะคุณสำราญ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
อืม
นะครับถ้าจะทำแต่สิ่งที่ต้องทำคือ ตำรวจเนี่ย ต้องทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมั่นใจในความยุติธรรม
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ถ้าเป็นผมนะผมมีอำนาจนะ เรื่องนี้ให้ตำรวจไปสรุปให้จบคุณสรุปส่งฟ้องภายใน15วัน
ใช่ใช่
เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้สลับซับซ้อน
อืม
นะครับเพราะพยานอะไรบ้างพยานจากการตรวจสถานที่เกิดเหตุพยานตรวจพิสูจน์ก็อยู่ในมือตำรวจอยู่แล้วพิสูจน์หลักฐานตรวจออกมาที่
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ถูกไหมฮะ แค่2วันก็ออกมาได้แล้ว
ใช่
นะครับทางพยานหลักฐานทางแพทย์แพทย์ก็ยืนยันอยู่แล้วออกมาว่าตอนนี้ซี่โครงหัก ซี่ที่4ถึงที่
ค่ะ
ครับ
9ถูกไหมฮะ
อ่า
แล้วก็มีปอดโดนกระแทกนะฮะส่วนป้าก็อะไรไหปลาร้ากับต้นคอโดนกระแทกอย่างแรงดูอาการอยู่
อืมอืม
ผลแพทย์มันออกมาได้อยู่แล้ว
ค่ะ
มันจะติดขัดอะไร
อืม
พยานบุคคลก็มีอยู่แล้ว นะพยานวัตถุพยานก็คือที่เขาถ่ายคลิปไป
ครับครับ
นะเพราะนั้นคลิปต่างๆเนี่ยนี่ผมเรียนนะสนานนะ
ฮะ
เรื่องนี้ผมดูละเอียดแต่ผมน่ะดูอาจจะไม่ละเอียดเหมือนที่คนอื่นดูกันอย่างที่คุณสำราญคุณหมีก็เห็นคลิปมาอยู่แล้ว
ฮะ
ค่ะ
อืมอืม
แต่มันต้องแยกอย่างนี้ครับ ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ
อือฮึ
แล้วก็หลังเกิดเหตุ
หลังอืม
เข้าใจนะฮ
อืมค่ะ
เข้าใจ
ะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันมีอยู่2คลิป
ใช่
ที่ต้องนะมี2หรือ3คลิปที่ต้องเอามาวิเคราะห์คลิปแรกคือคลิปที่รถ BM เนี่ยตัดเข้าไปในมอเตอร์เวย์
ค่ะ
ครับ
คุณตัดฟื้นเข้าไปเลยเกือบจะชนกำแพงไปแล้วแล้วคุณเลี้ยวซ้ายไปจ่ายทางด่วนถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม
แต่คุณตัดเข้าไปคุณผิดกฎจราจรตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับครับ
คุณตัดผ่านสีแดงสีแล้วก็สีก้างปลาสีขาวก้างปลา
อืม
นะครับคุณผ่านไปได้ยังไงไอ้สีที่ใช้แทนเกาะกลางถนนเนี่ย ฮะสีพวกนี้เขาใช้แทนเกาะคุณตัดสีเข้าไปเลย
ครับ ท่านบิ๊กแจ๊สครับเหลือ2 นาทีละนาทีครึ่งแล้วเอาว่า3ช่วงนะ
ครับ ครับ
ก่อนเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุพยานชัดเจน
แล้วก็ตอนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
ขณะเกิดเหตุ
ขณะเกิดเหตุ
ชัดเจนว่าคุณไป
อืม
ปัดเขาอะถูกไหมฮะคุณไปตบเขา
อืมครับ
ค่ะ
คุณเจตนาเล็งเห็นผล นะครับว่าคุณทำอย่างนี้เขาต้องเกิดอุบัติเหตุแน่นอนหนักหน่วงแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ค่ะ
หลังเกิดเหตุก็คือซี่โครงเขาหักอะ
ค่ะ
วันก่อนลองแต้มนี่นะท่านผู้การหูดำมาบอกว่ามันเจตนาฆ่าตั้งข้อหานี้ยังได้เลย
ถูกไหมฮะ ครับ ผมก็เห็นด้วย
เห็นด้วยไหม
ผมเห็นด้วยเจตนาเล็งเห็นผลอาจจะเสียชีวิตได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะฮะเล็งเห็นผล
ทีนี้นี่ฟังซุ้มเสียงของบิ๊กแจ๊สแล้วนี่คล้ายๆว่าคดีนี้ต้องขีดเส้นทำให้มันเร็วหน่อย15วัน 10วัน
เร็ว
คือถ้าปล่อยให้มันย้วยแบบคดี
เร็ว
บอสอยู่วิทยาที่รองแจ๊สจับมาเองอะตอนนู้นจำได้ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วสุดท้ายพอเปลี่ยนมือปั๊บนี่คดีเลยยากลากยาวเลย
ถูก
ใช่ไหมฮะ
ครับเรื่องนี้ไม่ยากฮะ
ค่ะ
ทำให้เร็วท่านผบ.ตร.ไม่ว่าเป็นน้าอะไรก็ตามมานะตายนะตายท่านผมให้เสร็จภายใน15วันส่งฟ้องภายใน15วันไปเลย
ค่ะ
ให้ศาลตัดสินเลย
จบให้เร็วถ้าลากยาวเนี่ยแสดงว่า มันมีโรคแทรกซ้อนได้แน่นอนถูกต้องไหมฮะ
มันมีอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่า
อ่า
อืม
อ่า
เพราะประชาชนไม่สบายใจเ
อ่ะเดี๋ยวรอดู
อ่า
ค่ะ
พราะงานบวชมีผู้ใหญ่ระดับนายกไป
ครับครับ ครับเอาละ
คดีนี้มันบิดพลิ้วได้
วันหลังคุยเรื่องการเมืองปทุมกันหน่อยวันนี้ยังไม่จุใจนะ
ครับ ได้ โอเค
ขอบพระคุณอาจารย์นี้
ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับ
ก่อนครับ
ยินดีครับยินดีครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างค่ะกระจ่างเลยค่ะ
นายกอบจ
ต้องขีดเส้นต้องทำให้เร็วอืม
สองสมัยแล้วนะนี่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่แดงน้ำเงินนะ
ค่ะเป็น
เป็นแจ๊ส
แดงส้มเหรออ๋อเป็นแจ๊สเป็นอิสระ
เป็นอิสระ
ค่ะ
ไม่แดงไม่ส้ม
เดี๋ยววันหลังมาคุยการเมืองกับท่าน
ไม่แดงไม่ส้มไม่น้ำเงิน
ค่ะเอาละค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยคือดีกับทุกฝ่าย นะเดี๋ยวนี้ก็ยังดีกับทุกฝ่ายนั่นแหละ
ค่ะ
นะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะก่อนที่จะไปพักกันมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากท่านผู้ชม
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโด ห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้1คันนะครับ บ้านหลังใหญ่ 17 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 100 ตารางเมตรนะครับ ราคา 2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือ ยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้ รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ 0813351011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ ราคา2ล้าน8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ